เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาแล้วนะครับกับ Hollywood Game Night Thailand นะครับที่สวนหลังบ้านของผมบอกแล้วว่ามีนัดกันทุกวันอาทิตย์นะครับสองทุ่มครึ่งทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า อยู่ที่สวนหลังบ้านของผมแล้วเป็นไงฮะแกรนใหญ่โตมากๆนะฮะบอกเลยว่าซื้อที่กว่าหกร้อยเอเคอร์
ครับ โอ้โห
เป็นเอเคอร์
กับ กับอีกสี่เอแคร์
เออ
กินกันคนละคน
ถึงว่านี่พอคุณเล่นเอแคร์ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมคือคุณคือตลกอันดับหนึ่งของประเทศไทย
เออ
ที่มันเข้า
หมอแล้ว โอ้ยแต่ผมอยากถามอะ
ครับ
เมื่อเกมสักครู่นี้
จ้ะ
ยังเจ็บอยู่เลย
เป็นการแสดง
อ่าการแสดง
เหมือนกับคิวบูที่ผมเล่นกับพอสไง
คิวบูคิวบู
อ่า
คิวบู
ใช่
อ๋อ
จริงๆแล้วไม่ได้ถีบจริงเลย
เอาไหนลองทำให้ดูชัดๆว่าไม่ถีบจริงเป็นยังไงด้าน
อ่า
นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
หน้า อ่าลองดูค่ะ
ครับผม
สมมติว่า
อ่า
สมมติเนี่ยคิวบู
สมมติว่าเราเดินป่าอยู่
อ่าเดินป่าเดินป่า
และเราเจอตัวนิ่ม แล้ว ตัวนิ่มมันจะกัดเรา
อ่าเรา
นะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าชีวิตจริงเราถีบไปแล้วเราไม่รู้ละครเนี่ยเราจะถีบแบบนี้นี้ ว่า มันจะน่ากลัว มันจะน่ากลัวทันที เราไม่ควรทำอย่างนั้น
คุณลี่
อะไรฮะ
ถึงเข้าโรงพยาบาลเลยนะเมื่อกี้ อุ้ยนี่ถีบขนาดถีบหลอกลมยังเจ็บเลยลมผ่านหน้ายังเจ็บเลย
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะหาอะไรสดชื่นสดชื่นมาให้พวกคุณดื่มกันสักนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเกมเกมนี้สนับสนุนโดยอาราบัสชิลครับกาแฟดริปพร้อมดื่มในเกมรูปเด็ดเจ็ดวิ
ครับ ครับ
อ่ะจัสตินเอาออกมาเสิร์ฟให้เพื่อนๆหน่อยครับเชิญเลยฮะ นะฮะ เพิ่งออกมาจากตู้เย็นที่บ้านผมใหม่ๆเลยนะครับและนี่ครับคือ กาแฟดริปพร้อมดื่มอาราบัสชิลครับนะครับเขามีถึงสี่รสชาติด้วยกันไม่ว่าจะเป็นลาเต้มอคค่าคาราเมลมาคิอาโต้หรือถ้าใครชอบเข้มๆหอมๆแบบผมนี่อันนี้เลยแนะนำเอสเปรสโซ่คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนครับเพราะเขาใช้เมล็ดกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าแท้
ค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากบราซิลเลยนะครับมาไกลมากอ่ะดื่มกันเอาให้สดชื่นเต็มที่และเดี๋ยวมาแข่งเกมกัน
ใช่ อุ้ยรสรสชาตินี้รสชาตินี้เหมาะกับผู้หญิง
ทำไมเหรอ
มอคค่ามอคค่า
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
อะไรอะไร
ดึงดึงตัวออกไม่ได้เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ดื่มเอสเปรสโซ่ <laughs> อ้าวยังไม่หมดนะยังไม่หมดนี่คุณดูคุณดูแองจี้เล่นก่อนนี่เขาเตรียมมาแล้ว
ยังไม่มาอะไร อะไรอะไร
อะไรอะไรอะไร
อันนี้คือลาเต้ดูมุกนี้ครับ
ของหนูเนี่ยเวลากินแล้วจะเป็นอย่างนี้
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
อะไรคาราเต้
คาราเต้
คาราเต้
คาราเต้โอเค
โอ้โห โอ้อ่าแหม มอคค่าดูเบาเลยมอคค่าดูเบาเลย
<laughs> ไม่น่าเริ่มไงเอาวิธีการนะครับก็คือคนที่อยู่ข้างหลังฉากเหล่านี้
จ้า
จะพูดตัวอย่างออกมา
ครับ
หัวหน้าทีมนั่นคือแองจี้เนี่ยนะครับจะยืนอยู่ตรงนู้น
จ้า
และเธอจะต้องตอบมาเป็นหมวดหมู่
อ่า อะไร
หมวดหมู่อาหารไทยค่ะหมวดหมู่สถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้นะต้อง
อ่า พูดไส้ในเข้ามาพูดอ่าใช่
เราอะเราอะใบ้ไส้ใน
อ่า
เขาอะตอบหมวดหมู่
จ้า
นะฮะ
อือฮึ
อ่ะเพราะฉะนั้นคุณรู้แล้วนะครับรูปแม่นาคซึ่งอยู่ตรงโน้นจะเป็นคุณไอซ์โกโบลิอยู่ตรงกลางนี่กิฟซ่าแล้วก็ต้มยำกุ้งนี่พี่หอยครับเข้าประจำที่เชิญ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว เริ่ม
สมรักคำสิง
นักมวย
เออได้
โอ้โห เสียงเข้มแข็งมาก
โปงลางสะออน
อีสาน
ลำวงลำวงลำวง
การแสดงอีสานลำวงอีสานลำไทยโยอะไรวะ
การละเล่นไทยครับ
หนาวร้อนฝน
เรือดู
ฤดูถูกต้องครับ
เออแบ็คพิงค์แบ็คพิงค์
เกากบ
ได้ครับเกิร์ลกรุ๊ปได้ครับ
สีชังภูเก็ต
จังหวัดภาคใต้
เอ่อซิมิลัน
เกาะเกาะอะไรวะ
เกาะได้เกาะ
โคตรแมนเลยอ่ะ
แมนเลย
เอ่อครูเอ่อ
อาชีพ
เอ่อไอ้นั่นอะ
อาชีพได้ครับอาชีพข้าราชการครับ
จันดารา
หนังภาพยนตร์เซ็กซี่เสียวอะไรวะ
เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร
หนังอีโรติกครับหนังอีโรติกครับ
อ่าแมนยูลิเวอร์พูล
ทีมฟุตบอล
ทีมฟุตบอล
แมนจังวะ โอ้ยเออพี่ป๊อกเออ Love Me London เออ
พระเอก
ไม่ใช่เว้ยไอ้มันเนี่ยเอ้า
แมวเหมียวยังกี้ยิงฟัน
ช่างแต่งหน้าดารา
คาราบาว
เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มชูกำลัง
บัวลอยบัวลอย
วงวงวงเพื่อชีวิต
เออ
เครื่องดื่มชูกำลัง
ผม ไม่ได้ไม่ทัน
พี่หนึ่งณรงค์วิทย์
คนแต่งเพลงคอมโพเซอร์
เออ
โอเคได้
โอ้ยเออออแกนมีน้ำทิพย์เออ
นางแบ
เอ
บ
อ
ทัน
เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว เอ เอฟ
รายการร้องเพลง
อ่าหมดเวลาเก่งมากออกมาได้เลยออกมาได้เลย
เก่งมากอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
คาราบาวนี่เครื่องดื่มชูกำลังเลยเหรอ
ล้อเพลงเพลงเพื่อชีวิตไง
เพลงเพื่อชีวิต
แต่เขาเก่งนะ
อะไรสิงเธอเสียงเปลี่ยนไปเยอะมากเลยอะ
เออ
แม่ เทพฟุตบอล
สำหรับแองจี้นะครับผมได้ไปทั้งหมดนะครับแปดที่ คูณห้าเท่ากับสี่สิบบวกของเก่าอีกสี่สิบแปดนะครับนำไปก่อนแปดสิบแปดคะแนน
นะ
เพราะฉะนั้นทีมเนี้ยต้องได้เก้าถึงจะชนะถ้าเก้าปุ๊บคุณม่อนเข้าสู่รอบแจ็คพอตแต่ถ้าไม่ถึงเก้าปุ๊บแองจี้เข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิง หนึ่งแสนบาทครับ
เยี่ยม
พร้อมไหม
ครับ
สลับที่เชิ
ไป
ญลงมา เตรียมตัวให้ดีครับต้องได้เก้าพร้อมแล้วเริ่ม
หัวล้านได้หวีกิ้งก่าได้ทอง
เอ่อ
น้ำขึ้นที่รีบตัก
การเล่นไทย
ไม่ใช่ไม่ใช่หัวล้านได้หวีไอ
เอ่อสุภาษิต
เออ
สุภาษิตได้ครับ
เออหมอว่า ช้างวาง
พาไปก่อนพูดหมอครับ
อายอะไรนักหนา
อะไรวะ
เอ่อ ตู นายกรัฐมนตรี
เออ
อะไรวะ
โอ้โห เออคินพอสหมากคิม
ซีรีส์
ณเดชน์ยาย่า
เอ่อพระเอกนางเอก
เออ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อีกอย่างหนึ่งอ้าว
พระนาง
คู่จิ้นสายวาย
เอ้ย เออเอสเพรสโซ่คาปูชิโน่เออ
กาแฟ
ได้ครับเมนูกาแฟ
เอ่อกิมจิบิมบิมบับ
อาหารเกาหลี
อาหารเกาหลี
เออ อะไรเออพุดเดิ้ลปอม
น้องหมาพันสุนัข
พันสุนัข
yes
เอ่อ
พันแมวยัง
ไม่ตู
อ่าแอปแต่งรูป
แอปแต่งรูปได้
เออ Love is เออ
ร้องเพลงค่ายเพลงค่าย
เออ
ค่ายเพลงได้
เพลงโอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอาอะไรอ่ะ
เออเออเอ้ยอะไรวะ
ไม่รู้
เออแอนนาเบลแอนนาเบลแอนนาเบล
ตุ๊กตาผีหนังผีภาพยนตร์
หนังผี หนังผีฝรั่งนะครับ
ยู เอส ที เออทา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 มอสอ้อม
นมพ่อมันเนยไม่ใช่ อ๋อ ดาราอะไรอ่ะ
โอ๊ยเออเหมือนครูบาครูบา
ครูบาศรีวิชัยพาอาจารย์เกจิอาจารย์นะโมตัสสะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ
เกจิอาจารย์ได้
เย้ เออ แอนชิลี
วันทาภิวาทวันทาภิวาท
เฮ้ยแอนชิลี ไม่ใช่ แอนชิลี
อ๋อได้ยินอัญชลี
ไม่ใช่อัญชลีลูก
อัญชอัญชลีวันทาภิวาท
อภิวาท
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ลูก
นางแบบ
นางงาม
นางสาวไทยนางงามจักรวาล
นางงามใช่แต่เกมไม่ได้นางงาม
ว่าค่ะแอนชิลีวันค่ะ
ใบพอใบไม่ชัดปุ๊บมันตอบว่าอะไรนะ
อัญชลีวันทาภิวาท
แอนชิลี
อ่ะต้องได้เก้าถึงจะชนะถ้าได้เก้าคุณเข้าสู่รอบแจ็คพอตถ้าไม่ถึงเก้าแองจี้เข้าสู่รอบแจ็คพอตและทีมของคุณม่อนได้ไปทั้งหมด แปดคำตอบ
โอ้ยคำเดียวเอง
แปด ห้า สี่สิบบวกกับอีกสิบสี่แพ้ไปแปดสิบสี่ต่อแปดสิบแปดเอง อีกอันเดียว
เรียกแกต้องไปหนูตายแน่เลยอ่ะ
อีกอันเดียวคุณต้องเข้าสู่รอบแจ็คพอตแล้วนะฮะและคุณคือผู้ชนะในเกมเกมนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรับกาแฟดริปพร้อมดื่มอาราบัสชิลครับทั้งหมดนี่เลยครับเชิญ นี่หมดนี่เป็นของแอนจี้นะครับแต่ว่าม่อนก็ได้เหมือนกันครับม่อนมาทางนี้ฮะ เชิญ ส่วนคนแพ้ก็ได้เหมือนกันครับรับไปเลยครับจากจัสติน นี่
นี่ครับครับ
เอาละครับ ถึงเวลาที่คุณจะต้องเลือกแล้ว เพราะว่าตอนนี้ไม่มีสองทีมแล้วนะครับคนชนะเลือกดาราที่เข้าสู่รอบแจ็คพอตของเรา ทีมตัวเองจะเลือกใครไป
เอาพี่หอยค่ะ
อุ้ย
พี่หอย
แล้วก็
คือดูก็รู้ว่าพอเลือกพี่หอยมาปุ๊บคือมันไม่เอาแสนแล้วมันเอาสนุกแล้ว
แล้วก็
เอาใครคน
ไม่หวังแล้วอ่ะมันทำหน้าหิวมันมองพอดแล้วมันมองพอด
พี่พอดสุดหรอ
เดี๋ยวนะ
อ่า
อันนี้เหมือนเลือกกลับบ้านอะเอากลับบ้านฉันไม่เข้าใจเมื่อกี้เกมเมื่อกี้ฉันแพ้แล้วแกเดินไปกอดพอสทำไม
ก็ดีดีเอาเอาก็ดีดีเอาเอา
เออดีดีเอาเอา
แม่แม่ไก่มิวกี้
เออสนุกแน่นอนนะครับคุณหอยกับคุณพอสนะครับเป็นคนใบ้ให้คุณแองจี้นะครับแสนแตกหรือไม่เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
สำหรับเกมลูกเด็ดเจ็ดวินะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับเพราะเราต้องตื่นเต้นกับการที่ต้องเปิดหน้าขึ้นมาทายเจ็ดวินะครับผมบางทียังพูดไม่ทันจบเลยจะทับลงมาแล้วโอ้โหเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยครับโอ้โหผมแบบตื่นเต้นสุดๆเลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมเกมนี้นะครับถึงแม้ว่าคะแนนเราเนี่ยจะเท่ากันนะครับแต่ว่าคะแนนรวมทีมผมเนี่ย <laughs> น่าเสียดาย ตามไปนิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอกครับส่งน้องแองจี้เข้าไปรอบแจ็คพอตน้องสู้ๆนะไปเอาเงินแสนมาให้ได้พี่ม่อนเอาใจช่วย